จิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่
若世界停止战斗，是否还有强权阴谋？黑暗也化为乌有。若没有力量唤醒一切不公正的自由，怎解开迷途的困兽？当人生风雨恩仇，追寻正道，风雨同舟，将会绝是敌是友。踏遍神州，棋逢对手，唯有提升是不变的追求。正义之光，为天下苍生带来希望。爱的力量，坚守人间正道飞扬。正义之光，平静天下混沌洪荒。爱的力量，维护千年正道的光，势不可挡。
จิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองในการรับชม เนื้อหาในเรื่องสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดอย่าลอกเลียนแบบในชีวิตจริง ตอนที่สองเพิ่มพูนพลังยุทธ
ครั้งนี้ได้รับความช่วยเหลือจากแม่นาง ยังไม่ทันได้ถามเลยว่าแม่นางเป็นใครกันแน่
นายน้อยไม่ต้องขอบคุณข้า ข้าคือเจ้าเมืองเทียนเฟิง ได้รับคำสั่งจากนายท่านคอยคุ้มกันท่านอยู่ในเงามืดเสมอมา นายน้อยไม่ต้องแปลกใจ ข้าเป็นเพียงข้ารับใช้ปลายแถวของนายท่านเท่านั้น ได้รับหน้าที่อารักขานายน้อย นับว่าเป็นเกียรติของข้า
ผู้แข็งแกร่งขั้นก่อกำเนิด กลับเป็นเพียงข้ารับใช้ปลายแถว
ก่อนที่นายท่านจะออกจากแดนเซียนเขาคือยอดฝีมือสูงสุดในแดนนี้ ต่อให้เอาทั้งเมืองเทียนเฟิงรวมกัน ยังเทียบไม่ได้กับเสี้ยวสมบัติของนายท่าน หินวิญญาณหมื่นล้านในบัตรวิญญาณเมื่อครู่เป็นเพียงมรดกกองแรกเท่านั้น
ข้าไม่สนใจทรัพย์สิน ข้าอยากรู้ว่าหลายปีมานี้ เขาหายตัวไปอยู่ไหน
นายท่านอย่าเพิ่งร้อนใจ เรื่องเหล่านี้ต่อไปท่านจะได้รู้เอง สิ่งสำคัญยามนี้ก็ต้องใช้หินวิญญาณนี้ฝึกตนให้ดี นี่คือบททดสอบจากนายท่าน
เงองั้นก็ได้
จนจะค่ำแล้วข้าไม่รบกวนนายน้อยแล้ว นี่คือผลึกส่งเสียงของข้า ขอเพียงนายน้อยเปิดผลึกส่งเสียง ข้าจะปรากฏตัวต่อหน้าท่านทันที ข้าน้อยขอลา
นี่เรากับฝันไปชัดๆอะต้องไปหอการค้าซะหน่อยแล้ว จะได้ยืนยันว่าบัตรวิญญาณใบนี้เป็นของจริงหรือเปล่า
ไอ้หนุ่มนี่มาจากไหนเนี่ยใส่หัวไป ที่นี่คือหอรวบสมบัติไม่ใช่ที่ที่ศิษย์ยาจกจากสำนักเทียนเฟิงจะเข้ามาได้นะ
ทำไมหอรวบสมบัติไม่ค้าขายแล้วเหรอ
เฮ้อฝันไปเถอะศิษย์ยากจนเช่นเจ้านะมีเงินที่ไหนไปซะไปซะ
ข้ามีเงินหรือไม่ไม่ใช่เจ้าจะมาตัดสินได้
อุ้ยยะโอ้ย เงินนี่
อ๋อ นี่มันช่างโออาหรูหรานัก สวัสดี สวัสดีข้ามีเรื่องจะถามหน่อย
ยังไม่ถึงเวลาขายของเลหลังไม่มีของถูกให้เจ้าซื้อหรอกใส่หัวไปเลย
ข้ามาเพื่อตรวจสอบยอดเงินเหตุใดเจ้าหยาบคายเช่นนี้
<laughs> เจ้าว่าอะไรนะตรวจสอบยอดเงินอย่ามาทำให้ข้าขำสิคนอย่างเจ้ามีสิทธิ์ตรวจสอบด้วยงั้นหรือ ช่างน่าขายหน้า
ต่อให้บัตรข้าไม่มีเงินตราบใดที่ข้าเป็นแขกของหอรวบสมบัติข้าย่อมมีสิทธิ์ตรวจสอบ
<laughs> น่าขำสิ้นดีเจ้ายังเชื่อวิถีสรรพชีวิตเสมอภาคอยู่งั้นหรือข้าจะบอกให้ไม่มีการซื้อขายก็ไม่ใช่แขก ไม่พอใจก็ตีข้าสิเจ้าแม้แต่ขั้นฝึกกายาระดับสามก็ยังไม่ถึง
เฮ้ย ที่นี่ไม่ต้อนรับข้าก็ย่อมมีที่อื่น หอรวบสมบัติไร้มารยาทเพียงนี้ข้าน้อยได้รู้แล้ว
ช้าก่อน
ท่านผู้ดูแลหลง
ข้าบอกกี่ครั้งแล้ว หอรวบสมบัติเป็นหอการค้าของคนทั่วล่า ไม่ใช่หอการค้าของคนรวยแขกทุกคนต้องต้อนรับด้วยมารยาท หากมีครั้งหน้าอีกเจ้าก็ไสหัวไปได้เลย ขออภัยนางเพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้กฎ สวัสดีเจ้าค่ะท่านจะมาตรวจสอบยอดเงินใช่หรือไม่หากไม่รังเกียจให้ข้าช่วยตรวจให้เถิด
เช่นนั้นก็รบกวนด้วย
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน พันล้าน หมื่นล้าน บัตรวิญญาณชั้นฟ้า
นั่นคือบัตรวิญญาณชั้นสูงสุดของหอบัตรรบสมบัติเขาเป็นเพียงศิษย์ยากจนจะมีสิทธิ์ถือบัตรวิญญาณชั้นฟ้าได้อย่างไร
ยังกล้ามองคนด้วยรูปลักษณ์อีกเจ้าไม่จำเป็นต้องทำงานที่นี่แล้วทำชื่อหอรวบสมบัติของข้าแปดเปื้อน ต้องขออภัยจริงๆข้า
เรื่องจบก็แล้วไปเถอะไม่ต้องใส่ใจหรอกข้ามีเรื่องสำคัญกว่า
อ่ะไม่ทราบว่าท่านต้องการสิ่งใดหอรวบสมบัติยินดีรับใช้อย่างเต็มที่
ไหนๆก็ให้ข้าใช้เงินนี้ฝึกตนไม่สู้ลองซื้อโอสถมาลองสักหน่อย ขอโอสถหลอมกายที่ดีที่สุดหนึ่งร้อยเม็ด แล้วก็เตรียมห้องให้ข้าห้องหนึ่ง โอสถชำระกายนี้ถึงแม้จะฝึกตนได้เร็วขึ้นแต่แท้จริงคือใช้แรงกายนอกขัดเกลาร่างกาย เป็นการทดสอบจิตใจคนอย่างหนึ่ง รากฐานข้าอ่อนแอนักหากจะยกระดับพลังก็มีเพียงวิธีนี้เท่านั้น ผลที่ตามมานั้น ข้าจะรับผิดชอบเอง เจ็บเหลือเกิน ท่านหลวงให้ข้า สู้ตาย ท่านหลวง ท่านหลวง ยังไม่ตายต่อเลย
น้อมส่งคุณชาย
จำไว้ ห้ามเปิดเผยเรื่องของข้า
รับทราบ คนที่มีบัตรวิญญาณชั้นฟ้าฐานะต้องไม่ธรรมดาแน่ แอบสืบเงียบๆให้ที จำไว้ปิดบังตัวตนให้ดี
โรงน้ำชาสกุลซุน
ถึงเวลาแล้วที่จะทวงสิ่งที่เป็นของข้าคืนมา
ไอ้สารเลว ใช้เวลาซื้อของทั้งคืนน่ะเจ้าจะให้ข้าหิวตายหรือ
อาเทียนเจ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้วเว่ยไห่เป็นสหายร่วมสำนักกันพูดจาดีๆกันหน่อยสิ
เจ้าโง่เอ้ยข้าทนเจ้ามานานแล้ว
เว่ยไห่อยู่ขั้นฝึกกายระดับสี่เจ้ายังแค่ระดับสองเท่านั้นรีบก้มหัวขอโทษเถิด
ข้าไม่ได้ผิดจะให้ขอโทษอะไร
โอ้โหยเจ้ากล้าเถียงข้าหรือ คอยดูข้าจะหักขาเจ้ายังไง ดอ้า
เ
โอ้ยแม่เจ้า เออ
ฮ้ย
เออ
นี่
เออ เออ
แขนทั้งสองขัดเกลาเสร็จสิ้นแล้ว
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
เจ้ามีเพียงแก่นวิญญาณสามัญเหตุใดภายในคืนเดียวถึงทะลวงห้าระดับได้
กลัวขนาดนี้ยังคิดหนีอีก
เออเออ
โอ้ยโอ้
เอ้า
ข้ายังไม่ได้คืนหินวิญญาณให้เจ้าเลยรับไป
เจ็บเจ็บ ฮะอ้าเนาะ เออเออเอออ้าอ้า
ตราที่เจ้าแย่งไปจากข้า ข้าขอทวงคืนแล้วนะ
เออ เออเออ
หลายปีมานี้ขอบคุณที่ดูแลให้ลาก่อน
ฮะ
iQIYI.